สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวกระเป๋าหลุยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ไซส์ยี่สิบห้านะคะ เป็น ยี่สิบห้า เรามาดูนะคะว่าของแท้เขาดูกันยังไงนะคะ นี่นะคะ ดูรอยเย็บนะคะ สองด้านเท่าๆกันนะคะ ปกติเขาบอกว่าถ้ากรณีว่ารอยเย็บตรงนี้จะมีดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก บนหกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทะแยงลงมานี้ห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้เจ็ดนะคะ สองข้างต้องเท่ากันนะคะ ของแท้ ดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ห้านะคะ ลงมาเจ็ดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่นะคะ ดูรอยเย็บจะละเอียดมากนะคะ และสองข้างจะเท่ากันนะคะ เรามาดูด้านนี้นะคะ ด้านนี้รอยเย็บก็สวยเหมือนกันนะคะ ข้างบน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ อันนี้ต้องห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วข้างล่างต้องเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ อันนี้เท่ากันกับฝั่งโน้นนะคะ แล้วก็ดูตัวนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วก็ข้างล่างเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ ดูรอยเย็บนะคะ ตัวหมุดมีปั๊มนะคะ โลโก้นะคะ อันนี้เรามาดู ยู เอส ข้างในนะคะ อันนี้เป็นรุ่นมีซิป โอ้ไม่มีซิปนะคะ มีเป็นกระเป๋าเล็กข้างในนะคะ เราจะมาดู ยู เอส เขา อันนี้นะคะ เห็นไหมคะ ชัดไหม ยู เอส อันนี้ ดี ยู ศูนย์หนึ่งสี่สี่ นะคะ อันนี้ผลิตปีหนึ่งสี่นะคะ นี่ ตรงกุญแจก็มีตาปั๊มนะคะ แล้วก็ตรงด้านข้าง จะมีรอยกระเป๋านะคะ ดูนะ กรณีของแท้นะคะ เห็นไหมคะ กล้องไม่จับ เขาจะวางตำแหน่งตัวอักษรนะคะ แบบ ได้อย่างสวยงามนะคะ มองเห็นไหม นี่เห็นปะคะ เห็นปะคะ อักษรจะคมนะคะ ตัว L ตัว O จะกลมนะคะ แล้วก็เขาจะวางตำแหน่งได้พอดีนะคะ สวยงามนะ อันนี้ถ้าใครอยากจะ เอ่อ รู้พื้นฐานเล็กๆว่า เอ่อ เราจะดูกระเป๋ายังไง ว่าเป็นของแท้เราก็สามารถตรวจสอบดูได้นะคะ แค่นี้เราก็จะมั่นใจนะคะ แล้วก็เหมือนลายตารางก็จะมีเข้มนะคะ เขาบอกว่าตารางตรงนี้จะไม่เกินสิบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ อันนี้คือเรานับดู อันนี้เป็นงานคร่าวๆนะคะ หลุยก็อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้จะเป็นตัวหนังสือขึ้นนะคะ ฝั่งนี้เพราะว่าเขาจะใช้ตัวแผ่นหนังแผ่นเดียวนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหันหัวลงเนาะ นี่นะคะ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ อันนี้ไซส์ ยี่สิบห้า นะคะ สวยงาม ใครที่อยากจะดูว่าหลุยอันไหนของแท้หรือไม่แท้ ตรวจสอบตรงนี้ได้นะคะ แล้วเราจะเอาตัวเปรียบเทียบ ยู เอส ว่าอันไหนที่ผลิตจากผลิตอะไรนะคะ อันนี้ฝรั่งเศสนะคะ ตัวนี้ ไว้รีวิวใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ